สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ เอ็กซ์ สระบุรีบารมีหลวงพ่อเดิมนะครับ สำหรับในการจัดทำวิดีโอขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะ ต้องการเผยแพร่นะครับพุทธคุณนะครับแล้วก็บารมีของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็รวมถึงท่านครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม นะครับหรือหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ แล้วก็รวมถึงครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ แล้วก็สองเพื่อที่จะต้องการเผยแพร่นะครับ ประเภทเครื่องรางของขลังนะครับ วัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับและรวมถึงท่านครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับ ผมอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมีนะครับประเภทมีดหมอ ของหลวงพ่อเดิมนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นมีดหมอขนาดใหญ่ มีดหมอควานช้างนะครับ นี่เล่มนี้ครับ มีดควานช้างเล่มนี้นะครับมีความยาวรวมฝักและด้ามนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว เฉพาะใบนะครับสิบเอ็ดนิ้วนะฮะอ่าเล่มนี้นะครับ ซึ่งยาวมาก อ่านะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดควานช้างนะครับในยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกนะครับก็คือ หนึ่งจะไม่มีแบบ แบบรูปลักษณ์ที่ตายตัว สองนะครับยังไม่มีช่างที่กำหนดกฎเกณฑ์ชัดเจนนะครับไม่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าต้องเป็นช่างคนนี้นะครับช่างคนนี้ นะเพราะอะไรครับเพราะว่าในยุค ยุคต้นของ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ไม่ว่าหลวงพ่อเดิมท่านจะเดินทางไปที่ไหนนะครับท่านก็จะ ให้ช่างชาวบ้านนะครับแถวนั้นตีแล้วก็ ตีมีดแล้วก็เข้ารูปแบบมีดต่างๆแล้วก็ เอามาให้หลวงพ่อเดิมนะครับท่านปลุกเสกเพราะอะไรครับเพราะในสมัยก่อนการเดินทาง ไปมาในค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะนั้นการที่เรานะครับหรือชาวบ้านที่ต้องการมีดหมอในยุคต้นของหลวงพ่อเดิมเนี่ย จะเดินทางมาที่วัดหนองโพเนี่ยก็ใช้เวลานานแล้วก็หนทางค่อนข้างไกลนะครับเพราะนั้นเวลาหลวงหลวงพ่อเดิมเนี่ยครับท่านเดินทางไปที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะไปแถว พิจิตรบรรพตพิสัยนะครับหรือจะไปที่อื่นๆเนี่ย ท่านก็จะให้ชาวบ้านแถวนั้นนะครับที่ต้องการ ได้มีดหมอของ หลวงพ่อเดิมไปใช้เนี่ยท่านก็จะให้ชาวบ้านนะครับหาช่างแถวนั้นแหละช่างชาวบ้านช่างทั่วไปเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย ช่าง ตีมีดเนี่ยเยอะนะครับมีฝีมือนี่เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยให้ช่างชาวบ้านนะครับ ตีแล้วก็นำมาให้ท่านนะครับปลุกเสกนะครับเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็เล่มนี้ เป็นมีดหมอควานช้างขนาดใหญ่ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งมีความยาวมากๆเลยนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ อ่าทีนี้เรามาดูตรงตรง ตรงด้ามก่อนนะครับ จะซูมไปดู อ่าเห็นไหมครับ ตรงตรงกั่นตรงนี้จะเป็นทองเหลืองเห็นไหมครับ ถ้วยรัดกั่นตรงนี้ถ้วยกั่นตรงนี้ก็เป็นทองเหลือง แล้วก็ด้ามเป็นด้ามไม้นะครับแกะสลัก นะเป็น แกะสลักเป็นพระปิตานะครับเห็นไหม ซึ่งโอ้โหบ่งบอกถึงความเก่าแล้วก็ คลาสสิกมากๆครับแกะสลักได้ วิจิตรงดงามนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยธรรมชาติบ่งบ่งบอกถึงความเก่านะครับแล้วก็ ผ่านกาลเวลามาเป็น เป็นร้อยปีครับเพราะว่ามีดด้ามนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าท่านก็ได้มีไว้ใช้นะครับในยุคสมัยนั้น นะครับ เป็นด้ามไม้แกะสลักเป็นพระปิดตานะครับ อ่าเห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะครับ ร่องรอยความเก่าคราบไคลต่างๆนะครับ ผมบอกว่าผ่านกาลเวลามาเป็น เจ็ดสิบปีแปดสิบปีร้อยปีนะครับ ผมใช้ดูตรงตรงด้ามก่อนนะครับ แกะสลักไม้ได้สวยมากๆนะครับ ทีนี้มาดูตรงปอกนะครับ ในส่วนตรงปอกก็เหมือนกันครับแกะสลักเหมือนกัน แต่มีดด้ามนี้ตรงตรง เขาเรียกว่าเส้นเส้นแหมรัดกันตรงนี้รัดรัดปอกตรงนี้ครับจะไม่มี นะตรงนี้ครับจะหายไปเห็นไหมครับ เพราะสมัยก่อนก็จะรัดด้วยหวายใช่ไหมครับแล้วทีนี้หวายเก่ามันก็จะขาดไปตามกาลเวลานะครับชำรุดไป แต่ทีนี้ ส่วนที่เหลืออยู่มันคงบอก ยังคงความเก่าความโบราณนะครับความเข้มขลัง นะครับแล้วก็ลวดลายการตอก อักขระต่างๆไว้บนใบมีดบนปอกมีดด้ามนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิงห์นะครับสิงห์สามขวัญเห็นไหมครับ แกะสลักไว้ อ่าตรงส่วนตรงปอกมีดตรงด้านบนก็จะเป็นแกะสลักพระปิดตาไว้นะครับ อันนี้บ่งบอกถึงความเก่าครับไม้จะเก่ามากๆเห็นไหมครับ คราบไคลอะไรต่างๆเห็นไหม คือมันคลาสสิกแล้วก็ มีความเข้มขลังมากๆนะครับด้านนี้ก็ตอกเหมือนกัน แกะสลักเป็นพระปิดตานะครับลงมาแล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นสิงห์ นะเห็นไหมครับ แค่ภายนอกก็ดูเข้มขลังและเก่า คลาสสิกแล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูภายในนะครับ อ่าภายในมีดด้ามนี้เห็นไหมครับ จะตอกเป็นเสมาใบโพ เห็นไหมครับ นี่ถือว่าเป็นช่างนะช่างชาวบ้านจริงๆนะครับเป็นเสมาใบโพแบบยุคเก่าเลยครับ คลั่งตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงกันคลั่งนะครับแห้งสนิท อ่าเห็นไหมครับ แห้งแบบ อ่า จะตอกเหมือนกันนะครับสองด้านนะครับบนใบมีดนะครับคราบไคลบนใบมีดความเก่านะครับรอยสิวอะไรต่างๆลงบนใบมีดนะครับเห็นไหม มีความเข้มขลังและก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ใบมีดก็มีความเก่าเหล็กเก่านะครับ ลวดลายนะครับรอยตอกอักขระต่างๆ บนใบมีด ถือว่ามีความเก่านะครับก็ความโบราณนะครับ ผมใช้ชมไปตรงปลายมีดไหมครับ สวยงามมากๆนะครับมีดด้ามนี้ เป็นมีดควานช้างนะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้ว สันก็จะหนาเห็นไหมครับ อีกด้านหนึ่งก็ตอกเหมือนกันครับตอกเป็นเสมาใบโพเห็นไหมครับ ความเก่าคราบไคลอะไรต่างๆนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีด ยุคต้นนะครับ ศิลปะอะไรต่างๆเห็นไหมครับรอยสิวเลย ตอกลงเห็นไหมครับ คือผ่านกาลเวลานะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆโอเคเห็นไหมครับ ก็นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ต้องก่อนจะจากกันนะครับก็ขออำนาจพระศรีคุณ รัตนตรัยนะครับและก็บารมีของหลวงพ่อเดิมจงปกปักรักษาและคุ้มครองให้ท่านและครอบครัวของท่านเดินทางมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ